นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทางไปน้องเก็บของที่เรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางนะครับ
ยูทูบเบอร์สวัสดีค่ะ
เอา เนาะ วันแล้ว ผมกินของแล้วไปส่งวัด นี่เลยก็จะไปครับคันนี้ก็จะมีปรุงมาที่นี่ โดยเชฟหอม ใส่ ข้าวคั่ว บักพริกใส่ผักหอม ตามความต้องการพี่น้องพอประมาณนะครับอันนี้เขากับปรุงน้ำมะกอกนะครับผมต้มน้ำเทเลยนะครับปรุงน้ำ โอ้โหสีสันน่ากินมาก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ต้อมน้อยพี่น้องสุภูทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเช้ามื้อนี้นะครับผมบ่ได้ไป เก็บเห็ดนะครับหลังจากว่านี่ก็ไปแล้วนะครับ คุณพ่อไปยิงอะไรกับโอ๊ตเย้านะครับผมวันนี้ไปเก็บเห็ดนะครับแต่ต้อมน้อยบ่ได้ไปพี่น้องติดภารกิจนะครับยากแห้งนะครับยากบ่ได้ไปน้ำเพิ่นนะครับ ก็สิไปเคลียร์ทั้งบ้านน้ำแน่ก็สิไปส่งบอดแพ้วน้ำนะครับอยู่สนามบิน เที่ยงครึ่งนะครับ คือฝนตกเป็นที่ตกให้น้องเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องนะครับ เมื่อคืนก็ไล่สดก็เรียนก็จะได้พี่น้องฝนหยุดจะเรียนได้นะครับ วันนี้บอดแพ้วจะไปล่ำต่ออยู่ไอ้ กำลังคนอีสานเนาะนะครับอยู่กทมพี่น้อง ก็ได้ขึ้นเครื่องไปนะครับ ตอนนี้ก็ กินของกินน้ำก่อนพี่น้องเฮ็ดเขาเฮ็ดกินได้อยากก่อนนะครับกินข้าวกินน้ำก่อนเฮ็ดไอ้ ก้อยรองพอนะสูตรพะยาหอมพี่น้องตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่นะครับกินข้าวแล้วจะส่งบอดต่อนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเฮ็ดสูตรจังได เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเมนูแบบใดให้เบิ่ง ก้อยรองพี่น้องปลาค่อใหญ่ นะครับถือจัน ถือเบ็ดบ่พี่หอม ถือเบ็ดนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นต้ม อันนี้ต้มเป็นต้มหัวพี่น้อง ต้มหัวต้มไอ้ซุ่มมัน กระดูกพี่น้องที่บ้านเลือบ เอาเนื้อแล้วนะครับเอามาต้มนะครับมาต้มตัวนี้เอามาต้มเนาะนะครับ ส่วนเนื้อนะครับ ส่วนเนื้อก็เอามาหั่นพี่น้อง แล้วเอาแต่เนื้อนะครับแล้วแต่เนื้อมาหั่น หั่นบางๆนะครับหั่นเป็น แบนๆแล้วเอาไปลวกน้ำนะครับเอาไปลวกน้ำไอ้
ฮ้อน
น้ำร้อนตัวที่ต้มนะพี่น้องนะครับ ลวกร้อนตัวต้มนะครับก็เอามา ใส่แดงมายังหอม
บัว
บ่ได้ใส่เนาะ
ใช้บักจุ่มอันนี้ธรรมดาบักนาว
ใส่บักกอกใส่ยังธรรมดาบ่ใส่บักกอกยังพี่น้องธรรมดาบ่ได้ใส่บ่แดงนะครับก้อยแต่เห็ดสุกพี่น้องเห็ดสุกนะครับว่าเอาแต่เนื้อมันนะครับ เดี๋ยวสิเบิ้งขั้นตอนการต่อไปพี่น้อง น่ากินมากนะครับ พี่น้องลองเพจน้องพี่น้องเด้อนะครับต่อเอาตัวเนื้อมันนะครับเรียบๆเอาตัวเนื้อมันเนื้อปลานะครับเนื้อปลาข้อใหญ่พี่น้องนี่ เนื้อปลาข้อใหญ่ เรียบๆเอาตัวเนื้อมันนะครับก็เอาไป ที่ปรุงสุกนะครับ พี่น้องส่วน เฮาที่ กระดูกมันที่ลืบออกแล้วครับแล้วก็ไอ้นั่นก็เอามาต้มจังซี่ละพี่น้องสดน้ำมันร้อนพี่น้องน้ำกันนะครับ โอเคเดี๋ยวปรุงแล้วเสร็จให้ดูเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีก นะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับฝนไล่พี่น้องฝนไล่ใหญ่ของมันในเฮือนพี่น้องฝนไล่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นนี่อันนี้สุกแล้วเขาคั่ว เสียใหญ่คนนี้ได้ฟ้าแดงนะ หกได้หน่อยพี่น้องนะครับ ซอยผักนะครับ อันนี้ก็สุกแล้วนะครับลวกให้เนื้อให้สุกประมาณนี้พี่น้องปรุงครับพี่น้องปรุงมาเท่นี่ โดยเชฟหอม ใส่ ข้าวคั่ว บักพริกใส่ผักหอม ตามความต้องการพี่น้องพอประมาณนะครับอันนี้เขากับปรุงน้ำมะกอกนะครับผมต้มน้ำเทเลยนะครับปรุงน้ำ โอ้ยสีสันน่ากินมาก เขาสิปรุงน้ำด้วยกันบ่ยอมเพิ่นเทลงกันว่า
แม่น
น้ำต้มสุกพี่น้องนะครับเขาปรุงน้ำให้มันพอดีนะครับสดสิเบิ่งให้มันพอดีเดี๋ยวเขาจัง
น้ำที่ลวกมันแล้วบัดสุดท้ายนี่ล่ะ
แมน เขาลวกมันสุกแล้วพี่น้องเขาจังเห็ดระยะมันจะบ่เละนะครับเพราะว่าเนื้อปลาเขามันสุกแล้วมันจะเละนะเวลาคนนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อปลาเก่าตักสมมติพี่น้อง มันจะเป็นเนื้อปลาเก่าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มันจะเป็นชิ้นงามๆคือเก่าอยู่นะครับ เขาปรุงน้ำให้มันพอดีนะครับเขาจังคอยเทลง กระซิบเบิ่ง เลยพี่น้อง อุ้ย เกินหลาบลองเนาะก่อยลอง กับต้มหมูทอดพี่น้อง
ให้ผมต้มพี่
ต้มอยู่นี่พี่น้องนะครับใหญ่มาใหม่แล้วต้มก็น่ากินมาก
ต้ม
พี่น้องต้มเขาเอาเหลือจากไอ้เนื้อปลาเขาที่ลอกออกแล้วเขาเอาต้ม กระดูกมันใส่มันหัวพี่น้องเอามาต้มนะครับเดี๋ยวเขามากินกัน นะครับ ซิมดูปากกาอะไรอย่างนี้เบิ่งกูดู ไอ้มา
ฮะ
ใส่ทวด น้ำปลา
กับเกลือแต่เรายังเข้มไว้
เกลือ หมักนาวหน่อยก็ได้ โอเคพี่น้อง ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ไม่อยากให้กินลองเพชรกินเบิ่งพี่น้องนะครับมันจะเป็นสดน้ำพี่น้องก้อยแบบสดน้ำเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยสดน้ำพี่น้องเห็นบ่ นะครับ นั่นสดน้ำโอเคเดี๋ยวไปพอกันโต๊ะอาหารพี่น้องนะครับ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ตักออกไปสิเอา
เอาใส่อีกวะใส่ ผงนัวใส่ดอกผงนัว
บ่สิเอาใส่อีกมันเผ็ดพอแล้วบ่นี่
บักนาวใส่อีกอย่างหน่อยก็ได้เผ็ดอีกหน่อยก็ได้
บ่ตักออกไว้ให้อยู่ก่อนนะ
เอออยู่กินเผ็ดไปเลย แบ่งไว้
โอเค
ให้นี่ด้วยกันเลยเพราะว่านี่ด้วยกินเผ็ดบ่ได้ ต้องปรุงใหม่พี่น้อง
จองข้างหลัง
ต้องปรุงใหม่นะครับโอเคไปพบปะกันอีกพี่น้องตัวพี่น้องมานะครับตอนนี้นะครับ
ยังแต่อันเผ็ดก็ปลาแดกกันนะ
อันนี้อ้อมกบพี่น้องอู้อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องอันนี้ต้มมันเนาะ
โอ้โหก็มี
อันนี้ โอ้ยคักๆเรื่องใดบ่เนี่ย บ่ได้ไปเก็บเห็ด
บ่ได้ไปครับมื้อนี้เมื่อย
อ๋อ อันนี้
มื้อวันคือวัน กินมาเลย
พี่ชายแม่ต้อมนะครับผมไอ พี่ชายแม่ต้อมอันนี้ก็น้องชายเพิ่นนะครับมาแม่มานั่งแม่มานั่ง ฮะ
นั่ง
ห่วย ยืนกินนั่นบ่กินลูกสาวบ่ มาพี่น้องมานะครับกินเขาก็ไปส่งบอดแพ้วนะครับบอดแพ้วเพิ่นนัดเที่ยงเครื่องนะครับตอนนี้เที่ยงกูกว่าแล้วพี่น้องเขาเศร้าเลยนี่พี่น้องเขาเศร้านี่ นะครับเฮ็ดก็สิเดียวอยากเติบเด้อพี่น้องเด้อ ฝนไล่มาหันนั่นไว้ไปทายอยู่อั่น กระท่อมหน่อยแบบคักๆว่าซั่นฝนไล่มาพอดีบึ้มๆมา แล้วพอดีพี่น้อง สดสดสด
แก้วกับพุกเลยก็ได้
มันจะไปกินน้ำพี่น้อง ออกมา
เขาเอิ้นเขาไปแล้ว
เดี๋ยวเอาทักทายเมื่อกี้เลย
ผมก็สิใส่ คำแหลกรอด
ไปนี่อยู่
เฮ้ยเจ้าไหม
งัวเออของงัว
เอาพี่น้องมานะครับ
เมียนบอกเขียน
กันแซ่บๆกัน
นี่ว่าหัวไข่มะแดงอ้อมมาหูไข่มะแดง
สุขคน เดี๋ยวกินเขาแล้วไปส่งบอลต่อพี่น้องนะครับถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับ
สด
พี่น้องกินข้าวอิ่มนะครับตอนนี้ก็เตรียมนะครับของขึ้นรถนะครับผมพี่น้องเอาของขึ้นรถให้บอสแพลวแล้วก็ แบงค์นะครับผมแบงค์โชจูนะครับตัวนี้นะครับเอาเตรียมของขึ้นให้พี่น้องจัดสถานที่นะครับเตรียมของ เดินทางตอนนี้ระหว่างทางพี่น้อง ฝนตกด้วยนะครับฝนตกน้ำพี่น้องระหว่างการเดินทางฝนก็ตกพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลัง จัดของก่อนนะผมพี่น้องนะครับทำไมเอาของขึ้นรถกันเดอร์นะครับจะถ่ายให้ดูนะครับบรรยากาศในรถอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทางพี่น้องเก็บของที่เรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางนะครับ
ยูทูบเบอร์สวัสดีค่ะ
เอาเนาะ วันแล้ว ผมที่เขาแล้วไปส่งบอส ที่เด็กก็จะไปครับคันนี้ก็จะมีแบงค์บอสบิ๊กแล้วก็ เอเล่นะผมแล้วก็ ตัวเล็กอนิตะนะผม ไปนะครับ ฝนตกไปเลยโอ้ฝนตกไปน้อง อีแม่เจ้าแพงอีแม่
แม่อนุ
คนตายงามแท้
น้องขายตัวเตอเศร้าคุณ
คนตายงามแท้
ขายดีมันขายตัวตี
ไปรับอันนี้บวัดป่ะเนี่ย ไปรับอีหนู ไปรับหนูนอนิตะอีกนะครับ ผมมีคลิปลงเด้กันไทยช่วย ประจำวันเนาะแต่ละมือ ไปรับไปน้องไปรับนะครับอยู่ไอ้ คณะคนอีสาน พระรามสาม พระรามสามเนาะบาทเนาะ คณะคนอีสานพระรามสามเนาะ โอเคนะครับ มาจอดรับลูกสาวนะครับพี่น้องโอ้นะครับ จอดรับลูกสาวไปด้วยนะครับนาริตะ โอ้ย่านข่อยซะนอน
อีหลี
บ่ถือกันจักเทื่อแค่อยู่ข้างหลังนะครับแค่อยู่ก็เห็นมันขึ้นแต่จังอย่าหยอกทั้งอันนั้นเนาะปิดก่อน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 เดี๋ยวนางเห็น
นั่งกับสินั่งโคตรใช่แม่แล้วมาเนี่ย
เออนั่งปิดก่อนเดี๋ยวทำทางแนวนั่ง
หลังไม่ได้จะสั่น
ทำทางแนวนั่งผู้โดยสารพี่น้องผู้โดยสาร
เด็ดด้านข้าง
ผู้โดยสารนะครับ โอเค เดินทางกันเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วหยิบอย่างดีโอ้ยต้นแบบถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องโอ้ยกระเป๋าลงมาก่อนนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลย
เหยียบค่ะเหยียบ
ไม่ได้วิ่งมีเวลาถ่ายคลิปเลยขับรถอย่างเดียวนะครับ
ใช่ขับรถไปบนหนึ่งโต๊ะ
ไป เดินทางปลอดภัยเด้อทุกคนทุกคนนะครับส่งมาแล้วเดินทางปลอดภัยครับ เอาบอสไปไหนหลับไม่หลับบอนะครับเดินทางปลอดภัยครับไปแล้วพี่น้องนะครับ เดินทางปลอดภัยแล้วนะครับ มาส่งให้กับพี่น้องนะครับ ประมาณก็จะไปครับต่อนะครับผมเดินทางกลับนะครับ มาส่งในแค่นี้นะพี่น้องนะครับ จอดลงนะครับผมฝ่าลงฝ่ากลับนะพี่น้องเนาะนะครับกลับมาส่งในแค่นี้นะพี่น้องนะครับ จอดตรงนั้นก็ไม่ได้เนาะนะครับคนก็สิบเอาให้นะครับ จอดนั้นก็ไม่ได้นะครับ มันก็สิบกะตอนไทยตอนขับรถมาเมื่อกี้ก็ไปไทยพี่น้องนะครับกะสิเดินทางกลับเลยนะครับ เดินทางกลับต่อเลยนะครับ โอเคนะครับพี่น้องต่อมากะสิท้ายคลิปนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับ ตอนนี้ต้อมน้อยกะสิขับรถแล้วอันตรายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เมื่อกี้ตอนขับมากับบริไทยพี่น้อง มันกับเฝ้านำเวลานำนะครับ พี่น้องกะส่งปุ๊บกลับไปปั๊บเลยนะครับ ลืมอะไรไหมล่ะนะครับบ่น่าจะลืมเนาะนะครับก็สิเดินทางกลับพี่น้องก็สิไปหาคุณปู่อีกนะครับ ก็จะไปรับคุณปู่กลับบ้านไอ้บ้านสวนพี่น้องนะครับก็สิเตรียมตัวพรุ่งนี้เดินทางไปเที่ยวต่อนะครับสิไปเที่ยวนะครับพี่น้องมื้ออื่นนะครับสิไปเที่ยว โอเคพี่น้องนะครับ ตอนนี้ต้อมน้อยกะขอตัวขับรถก่อนนะครับกำลังบนออกจากสนามบินพี่น้องนะครับ โอเคนะครับนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับ มารับคุณปู่ด้วยนะครับ ไปรับคุณปู่
สวัสดีครับ
รับคุณปู่ไปเที่ยวมื้ออื่นนะครับ พี่น้องเพิ่นอยู่อันโรงน้ำพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านน้องสาวเพิ่นนะครับ นี่ก็คือโรงน้ำนะครับ นะครับ เป็นโรงน้ำนะครับ ขายน้ำ ขายอันนั้นพี่น้อง รถหลายคันนะครับ ไอ้น้องสาวนะครับ เพิ่นก็อยู่มาอยู่พักผ่อนอยู่พี่น้อง ก็จะเอาไปอยู่นำแล้วนะครับ หลังจากไอ้ถมที่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิไปอยู่หินเหล็กไฟพี่น้องนะครับ ก็สิอยู่เที่ยวเอามาเบิ่งอันหน้าหยังว่ากันไปพี่น้อง ฝนตกพี่น้องสุดทางเลย ตับไปฮอดกลับมับนะครับ เป็นอันส่งบอสแพรวนะครับ เราก็จะพรุ่งนี้จะเดินทางแล้วนะครับ ไปไอ้เที่ยวพี่น้องนะครับ อยู่จันทบุรีนะครับ ก็ว่ากันไป ตอนนี้รับคุณปู่พี่น้องนะครับ เข้าบ้านสวนกินข้าวกินน้ำพักผ่อนเดินทางแต่เช้านะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นรถแล้วที่เรียบร้อย หนาวบ่พี่น้อง
นี่ละ
หนาวบ่
ปานใด บ่หนาวปานใด
กินไหมกล้วย
ธรรมดา
กินเลยนะครับ หนาว หนาวพี่น้อง โอเคพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ฝนรินพี่น้อง ฝนริน ฝนริน ฝนตก โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ ฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกตลอดทางเลย ทั้งไปทั้งกลับนะครับ กะสิหากินข้าวกินน้ำพี่น้องนะครับ ตัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ และรอติดตาม EP ใหม่พรุ่งนี้นะครับ ไอ้ อู้ แมงเม่าไหมพี่น้องเนี่ย ไหลดีวะ แมงเม่า แมงเม่า ฝนตกเนาะ รอติดตามพรุ่งนี้นะผม ไอ้ทริป ไอ้เที่ยวมื้ออื่นพี่น้องนะครับ มีไผไปเนี่ยมันเนี่ยพี่น้องนะครับ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกมื้ออื่นนะครับ ตอนนี้ก็สิตัดคลิปลงก่อนนะครับ ไปกลับพี่น้อง บ่มีเวลานะครับ มืดค่ำพอดีเลยนะครับ ฝนตก โอเค ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ